แอ๊ดเปิดประตูกลับมาเฮ้ออะไรเนี่ยนอนนิ่งค่ะเป็นเด็กดีค่ะไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะเป็นเด็กดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่าทำอะไรลูกเด็กแค่หนูเป็นเด็กดีค่ะหนูไม่ได้หวังว่าหวังแล้วจบจบจบ
เด็กคนนี้เป็นอะไรไปกันนะจู่ๆดีๆก็มือมองเพดานโดยที่ไม่กระพริบตาเลยจะว่าไปแล้วตัวเธอเนี่ยน่ารักเปรียบเสมือนกับว่าเป็นแพนกวินยังไงอย่างนั้นเนี่ยแพนกวินนี่โคตรน่ารักเลยจริงๆอะครับผู้ฉันเนี่ยไม่เคยได้นอนบนเก้าอี้นี้กับเขาเลยสักครั้งอะนะคนที่นอนเก้าอี้ตัวนี้ทีไรเนี่ยดูเหมือนจะป่วยทุกทีเลยตั้งแต่ตะแก่โจเซฟแล้วจู่ๆดีๆก็เป็นลมไม่รู้จริงๆว่าเป็นอะไรถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเสาที่ห้อยสายน้ำเกลือก็เรียกได้ว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลของคุณหมอหลินสุดหล่อได้เลยอะเนาะ เฮ้ยโยเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> สั่นกลัวเดี๋ยวกรุณารอผมสักครู่นะครับเดี๋ยวจะลงไปเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์จากห้องชั้นใต้ดินสักหน่อยอะเพราะฉะนั้นคนเจ็บอย่างคุณอย่าเพิ่งขยับตัวจะดีกว่าโอ้โหแอคหล่อไอเวน รับทราบค่ะรับทราบ <laughs> เป็นเด็กดีจังเลยนะครับขยับหัวทีแทบหลุดแน่ผมเข้าใจแล้วว่าคุณเชื่อฟังดี <laughs> ไม่เชื่อฟังได้ยังไงอะคะ พักผ่อนให้สบายเถอะเดี๋ยวผมจะกลับมา ทำบาดแผลให้คุณเสร็จสับเลยแหละครับเชื่อมือกันได้เลยเพราะว่าผมคนนี้มีความรู้อยู่รอบตัวยังไงเล่าเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงไอสัตว์นี่ปล่อยออร่าไม่รู้ตัวล่อสโมหน้าจังกูแทบขี้แตกเลยไอเวน เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับเออก็ต้องทำเสียงเดินด้วยตัวเองตัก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 เออส่วนน้องเลยก็นอนเหงื่อแตกน่าสงสารทำตัวดีๆไว้หนูทำตัวดีๆไว้พองพองพองไอตัวนี้ร้องอย่างนี้นะครับอืมพอง สิ่งที่เขากำลังสื่อกับฉันมันหมายความว่าถ้าเกิดตัวเราเป็นเด็กดีและไม่ขยับจนกว่าตัวชายคนนั้นจะกลับมาจากชั้นใต้ดินก็จะปลอดภัยสินะ นี่มันชี้อะไรกันเนี่ยพระเจ้าช่วยด้วยค่ะทำไมที่นี่ถึงได้มีอะไรแปลกๆเยอะแยะเยอะแยะเต็มร้านหนังสือไปหมดเลยทั้งความทรงพลังมีสายตาจำนวนมากที่มองไม่เห็นจับจ้องมาที่เราตลอดเวลาความรู้สึกที่น่ากลัวทั้งหมดทั้งมวลนี้ชายคนนั้นคือต้นกำเนิดรอยยิ้มที่สุดแสนจะใจดีมันคือคำเตือนที่น่าหวาดกลัวเออแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูจะไม่ดื้อหนูจะไม่สนเลยแก น่ากลัวที่สุดในโลกเลยอ่ะ ทำไมกันทำไมเขาถึงยังไม่ฆ่าเราทิ้งเขาจะเก็บเราไว้ทำไมหรือว่าจะเห็นเราเป็นเพียงแค่ของเล่นนะอ้าวไม่ใช่ละน้องน้องหลอนไปไกลแล้วลูก โทษทีนะครับที่ผมใช้เวลานานไปหน่อยก็จะหาเจอเนี่ยพอดีว่าข้างล่างมันค่อนข้างจะรกว้ายตายแล้วพระเจ้าช่วยหนูด้วย อ่าเป็นอะไรล่ะนั่นเนี่ยก่อนอื่นผมจะเริ่มจากการฆ่าเชื้อก่อนหา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา เอ้าเป็นอะไรกันล่ะเนี่ยทำไมจู่ๆเด็กคนนี้ถึงได้ดูหวาดกลัวเราขนาดนั้นน่ะอ๋อ จริงด้วยสิเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เด็กเนี่ยจะกลัวคุณหมอ เพราะว่าหมอเนี่ยมักจะให้กินยากับฉีดยาไม่ต้องกลัวหรอกนะในฐานะที่ฉันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีฉันจะทำให้เธอใจเย็นและไม่หวาดกลัวต่อสิ่งที่ต้องเจอเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมถึงได้ประมาทถึงขนาดนั้นกำลังหวาดกลัวผมเหรอ <laughs> ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวหรอกนะครับมันจะไม่เป็นอะไรเพราะว่าจะถึงยังไงผมก็ไม่ควักไส้เด็กกินหรอกนะครับ <laughs> โอ้โหไอสัตว์มึงไม่คิดไงแต่พลังมึงอะมันทะลักออกมาไม่รู้ตัวควายมึงดูหน้าน้องดิหาจะตายแล้วเนี่ยเป็นกูเนี่ยกูขี้แตกคางเกงด้วยกูบอกให้ <laughs> ต้องใช่แน่ๆนี่นี่ต้องต้องคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขานั่นคือสาเหตุที่เขาถึงได้ช่วยฉันคนแปลกหน้าเพื่อที่เขาจะจับฉันกินฉันต้องรีบหนี เออเรียบร้อยก่อนหน้านี้หนูหนาวลินเจียปิดประตูให้เป็นที่เรียบร้อยอ่า <laughs> ประตูปิดไปแล้วหนูหนีไม่ได้ หนูเป็นคนขอให้เขาปิดประตูเอง <laughs> ดิฉันทำบ้าอะไรลงไป ชีวิตของหนูมาได้เท่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมลาก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามชีวิตตัวทดลองน้อยๆของหนู <laughs> เพิ่งออกได้ไม่นาน <laughs> ต้องตายซะแล้ว เออฝืนไปก็เปล่าประโยชน์ยอมจำนนแล้วท่านอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ <laughs> หาอะไรครับน่ะเออเอาไปสิคะคุณจะกินหนูไม่ใช่หรอได้โปรดอย่าให้หนูต้องทรมานเลยนะคะให้มันจบในคำเดียวเอออีหยังวะนั่นน่ะเฮ้ยเมื่อกี้กูแค่พูดเล่นนะเว้ยเฮ้ยแต่สงสัยมุกนี้เนี่ยจะไม่ใช่มุกตลกของโนคินแฮะงามไส้คือจะเห็นไอ้หนูฉันพูดเล่นน่ะพอดีว่าเพื่อนฉันคนหนึ่งชอบเล่นมุกแบบนี้เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกดีที่ซีอุยได้กินตับเด็กนะเข้าใจไหมฉันไม่ได้กินหรอกจริงหรอคะจะไม่กินหนูจริงๆหรอคะจริงสิฉันจะกินเธอทำไมในเมื่อฉันมีหมูเห็ดเป็ดไก่ อ่ากว่าจะสามารถแก้ไขความเข้าใจผิดได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยแฮะสงสัยฉันคงไม่ใช่คนที่เหมาะกับการยิงมุกตลกอะไรแบบนี้ วันหน้าวันหลังใช้วิธีการเล่านิทานพื้นบ้านแบบที่ทำเหมือนทุกทีเจ๋งกว่าเยอะฮ่า อย่างไรก็ตามสาวสวยจากรอบที่แล้วก็เครียดมากกับเรื่องตลกที่ฉันเล่าในมุมมองที่พวกเขาเห็นฉันเป็นตัวตนอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ yes หนูไม่โดนกินแล้วสินะรอตายไปทีหรือว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนดีจริงๆมีแต่ฉันที่คิดมากไปเอง โอเคกูไม่ได้คิดไปเองละยังไงก็ตามแต่ชายคนนี้เป็นตัวอันตรายแน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์คือดื้อแล้วก็ตายห่าแน่อืมเช็ดทาถูทาถู อืออืออือกั้นเอาไว้อืออือกั้นไว้อย่าได้ส่งเสียงออกไปเดี๋ยวตายเจ็บนิดหนึ่งนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะฆ่าเชื้ออาจจะเจ็บๆนั่นแหละสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชินไปเองแต่ก่อนหน้านั้นตัวผมยังไม่ได้แนะนำตัวเลยสินะครับกระผมเนี่ยชื่อว่าลินเจียนะเป็นเจ้าของร้านหนังสือที่ขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แห่งนี้เองเอาเป็นว่าคุณหนูช่วยแนะนำตัวให้ผมรู้จักจะได้หรือเปล่าอ่ะเฮ้อไม่ไม่ตอบหรอไม่ใช่ค่ะคือหนูไม่มีชื่อแต่อย่างที่เรารู้กันหนูก็คือมนุษย์ทดลองหมายเลขสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่ใช้ชีวิตในโหลทดลองจะกล่าวก็ได้ว่าว่าตัวหนูนั้นไม่มีชื่ออยู่จริงๆพูดและก็เศร้า เฮ้ออะไรกันคือการที่บอกว่าไม่มีชื่อแต่หมายความว่ามีปมในใจหรือเปล่าเด็กคนนี้ต้องมีอดีตที่เจ็บปวดอย่างแน่นอนก็เลยต้องการที่จะหลบหลีกตัวตนที่แท้จริงของตัวเองความหลอนความระแวงบาดแผลบนร่างกายเธอต้องมีความเจ็บปวดทางจิตใจมากขนาดไหนกันแน่นะช่างเป็นเด็กที่จิตใจแข็งแกร่งและน่าสงสารเวลาเดียวกันอนิจจาฉันประทับใจเธอจริงๆน่าเศร้าเหมือนหมาหงอยตัวนึง อ่าลูบหัวลูบหัว โอ้โอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วจงลืมอดีตอันแสนเจ็บปวดซะเถอะนะพูดอะไรก็ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยถ้าตัวเธอนั้นปล่อยวางสิ่งที่ผ่านมาในอดีตก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่ผ่านไปก็เท่านั้นไม่มีอะไรต้องกังวลอึ๊บอ้าวเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันอดีตไม่สามารถแก้ไขได้อนาคตเราไม่อาจรู้ <laughs> ตัวเราหลอนไปเองหรือเปล่าทำไมกันนะคำพูดของชายคนนี้มันช่างรู้สึกดีเหลือเกินอ๋อธรรมดาไอ้ที่นี่มันนักต้มตุ๋นนะน้องเอาละถึงเวลาที่จะต้องดูแผลที่ด้านหลังของเธอแล้วละหันหลังมาแล้วก็ถอดเสื้อออกซะคำพูดคำจานี่สองแง่สองงามมากโอเคค่ะดูกำลังจะถอดแล้วนะครับ <laughs> ถอดเลยครับเปิดไหล่ก่อนเลยเซ็กซี่ ดานนี่ไม่ได้ตกใจในความสวยแต่ทว่าแผลเป็นนั่นมันอะไรกันนะตัวเต็มใหญ่มากสำหรับใครที่งงเลยครับว่าแผลนี้เนี่ยมันมาจากไหนก็พวกหมายเลขทดลองมันจะมีสัญลักษณ์โนนะครับหมายเลขเนี่ยอยู่ที่หลังคอเนาะน้องโมนาจังของเราก็ทำการคว้านมันออกไปนั่นแหละ <coughs> มันอาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับกับแผลที่ใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ต้องอดทนเอาไว้เครื่องมือมีหลากหลายอันนี้มึงเป็นเจ้าของร้านหนังสือจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอยากกระทางการแพทย์เช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดถูถูกดไลค์ด้วยเข้าใจไหมเจ็บคอเอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่างน้อยเท่าที่เห็นบาดแผลก็คงไม่ติดเชื้อแน่ๆแต่ถ้าว่าด้วยแผลที่ใหญ่ขนาดนี้เธอก็จำเป็นต้องพักฟื้นตัวนะเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่าอ่ะค่ะทีนี้รู้หรือยังว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตต่อยังไงมีแผนไหมฮะแผนชีวิตมีอะเป่า ถูหัวหนูทำไมเอาตรงๆหนูก็ไม่รู้อะค่ะหนูไม่รู้จะทำอะไรในอนาคตหนูไม่มีที่ไปด้วยปัจจุบันเนี่ยหนูต้องซ่อนตัวให้ได้ค่ะดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนเด็กน้อยคนนี้ต้องเจอเรื่องราวอะไรมามากมายเธอไม่รู้ว่าอนาคตเธอจะต้องทำอะไรต่อนั่นหมายความว่าตัวเธอถูกกักขังมาเป็นเวลานานไอสัตว์ดีมั่วจัดแต่ก็แม่นชิบหายถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องใช้สิ่งนั้นคำพูดต้มตุ๋นเยียวยาจิตใจ ในเมื่อตัวเธอไม่มีทั้งอดีตและอนาคตถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำคือเริ่มต้นชีวิตใหม่เอาอย่างนี้ดีกว่านะพอดีว่าช่วงนี้รู้สึกว่าลูกค้าของฉันก็เยอะขึ้นฉันเองก็จำเป็นต้องการผู้ช่วยถ้าเกิดเธอมาเป็นพนักงานในร้านค้าของฉันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันรับประกันให้เธอได้นั่นก็คือที่ซุกหัวนอนแบบปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วในอนาคตถ้าเกิดตัวเธอเจอสิ่งที่เธออยากจะทำเธอก็สามารถออกได้ทุกเมื่อโดยที่ฉันจะไม่รั้งเธอเอาไว้เลยล่ะโอเคเป้าพระผู้ผู้ช่วยร้านหนังสือเหรอคะใช่แล้วน้องแต่ว่าไม่มีค่าจ้างให้นะครับฟูมีเพียงแค่ของกินกับเอ่อที่นอนนะนะ